لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับขอชุกรกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ให้เนียมัตกับเราให้ชีวิตกับเราให้ริสกีให้โอกาส กับเราในดุนยานี้นะครับในวันแต่ละวันที่ผ่านมาแล้วก็วันนี้นะครับเป็นอีกวันหนึ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามีชีวิตมีสุขภาพที่ดีแล้วก็พาตัวเราเนี่ยมาสู่มัสยิดมาทำหน้าที่ของเราในฐานะที่เป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่เราต้องชุกรต้องขอบคุณต่อพระองค์มากๆยังมีคนอีกหลายคนนะครับพี่น้องไม่มีโอกาสที่จะมาร่วมละหมาดญะมาอะห์ในลักษณะอย่างนี้ในเวลาซุบฮีในยามเช้า วันนี้พี่น้องครับสามสิบคนนะครับที่ผมนับดูแล้วเนี่ยนะครับที่มาละหมาดซุบฮีวันนี้นะครับเราก็พยายามนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ชุกรกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยนะครับก็เป็นเป็น สิ่งที่เราจะต้องยืนหยัดนะครับหรืออาจจะน้อยกว่านี้ก็ต้องยืนหยัดนะครับหรืออาจจะมากกว่านี้ก็ต้องยืนหยัดนะครับเพราะเราทำเพื่อถวายแด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่ได้โอ้อวดใครนะครับก็อยากจะเรียกร้องนะครับหลายๆท่านที่ยังไม่ได้มานะมามามาละหมาดที่มัสยิดที่เป็นญะมาอะห์นะครับในยามซุบฮีเนี่ยครับพยายามฝึกนะครับฝึกตื่นนอนหัวค่ำแล้วก็ตื่นแต่เช้ามืดแล้วก็มาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากนั้นนะครับก็ไปทำมาหากินในทางที่สุจริตถึงเวลาก็มาละหมาดซุฮรีอัสรีมักริบอิชาให้เป็นกิจวัตรประจำวันมัสยิดชีวิตมัสยิดชีวิตมุสลิมกับมัสยิดเนี่ยมันแยกจากกันไม่ได้ เราจะต้องสื่อสารกับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับเราต้องระมัดระวังตัวของเราในการดำเนินชีวิตอย่าได้ออกนอกลู่อย่าได้ออกนอกกรอบของอิสลามเพราะเราไม่รู้นะครับว่าอายันของเรานั้นจะมาถึงเวลาไหนนั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราเตือนเราให้รับรู้นะครับถึงวันอวสานวันกิยามะห์เนี่ยจะต้องเกิดขึ้นนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ไม่ช้าก็เร็วอาจจะอยู่ในชีวิตช่วงชีวิตของเราหรืออาจจะเราจากไปแล้วแต่ก็อีกไม่นานเพราะตะรอซูลบอกไว้ว่าหลังจากท่านได้จากไปแล้วเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ปีนะครับวันกิยามะห์ก็จะเกิดขึ้นแล้วตอนนี้สัญญาณต่างๆที่เป็นสัญญาเล็กๆมีครบหมดแล้วนะครับก็เหลือแต่สัญญาณใหญ่ๆเท่านั้นเอง เราก็คอยดูกันนะครับแต่เมื่อถึงเวลานั้นน่ะไม่มีทางหวนที่เราจะย้อนคืนกลับไปได้อีกแล้วนะครับเวลาแต่ละคนของเรานั้นมันเหลือน้อยมากอัลลอฮ์บอกในซูเราะห์อัลฮัจญ์นะครับอายะห์ที่เจ็ดนะครับว่าวะอันนะซาอะตะอาติยะตุลลารอยบะฟีฮาวะอันนัลลอฮะยะบะอะซุมัมฟิลกุบูรนะครับอัลลอฮ์บอกและแท้จริงวันอวสานนั้นจะมาถึงอย่างแน่นอนเป็นการยืนยันนะว่าวันอวสานวันกิยามะห์มาแน่ นะครับมาแน่ไม่ต้องห่วงเลยนะถ้าเรามีชีวิตอยู่ถึงวันเราจะได้เห็นนะครับจะมาถึงอย่างแน่นอนปราศจากข้อสงสัยในมัน นะครับ และแท้จริงอัลลอฮ์นั้นนะจะทรงให้ผู้ที่อยู่ในสุสานนั้นฟื้นคืนชีพขึ้นมานะคือให้คนตายที่ตายไปตั้งแต่สมัยนบีอาดัมเนี่ยฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ เมื่อมีการเป่าสังครั้งแรกทุกอย่างเนี่ยจะต้องพังพินาศหมดจะต้องจบสิ้นหมดทุกอย่างนะและครั้งที่สองเนี่ย ชีวิตต่างๆที่ได้ถูกฝังไว้ในสุสานตั้งแต่สมัยนบีอาดัมเนี่ยก็จะฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับมาเพื่อรับการไต่สวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับใครทำดีก็จะได้สวรรค์เป็นการตอบแทนใครทำชั่วใครไม่ยอมเตาบะห์ใครยะโสหังกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใครดื้อตาใสเนี่ยไม่ยอมทำไม่ยอมรับกติกาที่อัลลอฮฺบอกไว้เนี่ยอ่ะวันนั้นเตรียมตัวได้นะครับอัลลอฮฺก็จะเอาใส่สู่นรกยะฮันนัมนั่นเองนะครับ อัลลอฮฺบอกนะครับว่าวะมินนาซิมายุจาดิลุฟิลลาฮิบิฆอยริอิลมิน วะลาฮุดาวะลากิตาบิมมุนีรนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับพี่น้องอายะนี้เราบอกและในหมู่มนุษย์บางคนนะมีผู้โต้เถียงในเรื่องของอัลลอฮ์นะโดยปราศจากความรู้และโดยปราศจากแนวทางที่ถูกต้องและปราศจากคัมภีร์ที่มีหลักฐานชัดแจ้ง อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะงั้นเรานั้นจำเป็นเหลือเกินนะที่จะต้องศึกษาให้รู้ข้อบัญญัติของศาสนาอิสลามโดยเฉพาะอัลกุรอานเนี่ยจะต้องศึกษาให้รู้เพราะเป็นคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะอัลลอฮ์บอกอินอัลอินยะฮดีอินยะฮดีอินอ่า อ่าอัลลอฮ์บอก อะไร ในในในอัลกุรอานบอกว่าอัลกุรอานนี่คือคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่ทางที่ที่เที่ยงตรงยิ่ง อินอัลกุรอานยะฮดีลิลตีอ่ะ จำไม่ได้แล้ว อ่ะความหมายของมันก็คือว่าอัลลอฮ์บอกว่านี่คือคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่แนวทางที่เที่ยงตรงยิ่งนะ แล้วก็จงแจ้งข่าวดีแก่บรรดาผู้ที่ อีหม่านศรัทธาและประกอบคุณงามความดีว่าเขาจะได้รับการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่ อันนี้คือสิ่งที่อัลลอฮ์ยืนยันไว้ว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่แนวทางที่ตรงเที่ยงตรงยิ่ง นะ อินนัลกุรอานยะฮดีลิลลตีฮิอักวัมวะยุบัชชิรุลมุมินีนัลลซีนยะอ์มะลูนัศศอลิฮาติอันนะละฮุมอัจรันกะบีรอนะ เป็นการยืนยันจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลกุรอานเป็นคัมภีร์ที่ชี้ไปสู่แนวทางที่ถูกต้องแนวทางที่เที่ยงตรงยิ่งมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจึงแจ้งข่าวดีกับบรรดาผู้ที่ศรัทธาและทำคุณงามความดีว่า เขาจะรับการตอบแทนที่ยิ่งใหญ่คือสวรรค์สวรรค์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถ้าเราศึกษาแล้วก็ปฏิบัติตามอัลกุรอานจริงๆ นะครับแต่ทุกวันนี้ น้อยคนนะที่จะเข้าไปศึกษาในอัลกุรอานไปศึกษาจากกิตาบยาวีไปศึกษาจากคัมภีร์อื่นจากความเห็นของบรรดาผู้รู้ในรุ่นหลังในยุคคอลับเนี่ยแล้วเอามาโต้มาแย้งกันอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อันนี้ไม่ใช่บิดอะห์อันนี้ไม่ใช่ซุนนะห์ อะไรต่างๆเหล่านี้ บางทีคนหนึ่งพยายามเรียกร้องให้ปฏิบัติตามอัลกุรอานปฏิบัติตามซุนนะห์ท่านรอซูลและทิ้งสิ่งที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่เป็นการต่อเติมในศาสนาไปซะอุลามะบางท่านก็ออกมาปกป้องอีกว่าอันนี้มันไม่ใช่บิดอะห์อันนี้ต้องเป็นสิ่งที่ต้องให้ทำสิ่งที่รอซูลใช้ให้ทำเยอะแยะแต่ทำไมท่านถึงไม่ส่งเสริมไม่ใช่ให้ทำแต่สิ่งที่รอซูลไม่ได้ทำเนี่ยกลับไปเรียกร้องส่งเสริมให้ทำกัน หลายเรื่องหลายราวนะครับอย่าไปเอ่ยเลยนะครับพิธีกรรมต่างๆในยุคหลังเนี่ยเป็นยุคเขาเรียกว่าอะไรเป็นยุค ที่ที่ที่มีแต่ความขัดแย้ง รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรับรองเอาไว้เท่านั้นเองยุคที่ดีที่สุดคือยุคของท่าน ยุคของท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วก็อีกถัดมายุคถัดมายุคถัดมาคือยุคของซอฮาบะห์ ยุคของตาบีอีนแล้วก็ตาบีอิตตาบีอีนนี่แหละเรียกว่ายุคสลัฟ นะครับคือยุคซอฮาบะห์ยุคของรอซูลยุคของบรรดาซอฮาบะห์ยุคของตาบีอีนแล้วก็ตาบีอิตตาบีอีนนะ ซอฮาบะห์ตาบีอีนก็คือลูกศิษย์ของซอฮาบะห์ ซอฮาบะห์ก็คือผู้ที่ได้อยู่ได้เห็นท่านรอซูลเกิดทันรอซูลเห็นท่านรอซูลศึกษาท่านรอซูล แล้วก็ตาบีอีนแล้วก็ตาบีอิตตาบีอีนก็คนที่เป็นลูกศิษย์ของตาบีอีนอีกทีนะ หลังจากนั้นเป็นยุคคอลัฟละวาตาบีมบิฮซานินอิลายามิดดีนหลังจากยุคนั้นจนถึงวันกิยามะห์ยุคของเราเรียกยุคคอลัฟละเป็นเรื่องยุคที่มีแต่ความขัดแย้งกันเพราะฉะนั้นหลักฐานต่างๆฮุกกลมต่างๆนะที่เอามาโต้มาแย้งกันมาจากยุคคอลัฟทั้งสิ้นเลยส่วนมาก นะครับ ยกตัวอย่างเรื่องเมาลิดเนี่ยนะครับ ฝ่ายที่ยืนยันก็เอา ความเห็นของปวงปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยเอามาโต้แย้ง งานเมาลิดเนี่ยมันมาเกิดขึ้นใน ยุคหลัง โดย คอลิฟะห์ ในยุคของ ฟาติมียะห์ราชวงศ์ฟาติมียะห์ชีอะห์ นะครับ ประดิษฐ์ขึ้นมานะเป็น ทำเมาลิดให้กับท่านอาลี และอิหม่ามทั้งสี่เนี่ยไม่เคยทำ ชาฟีอีมาลิกีฮัมบาลีมาลิกีไม่เคยทำซอฮาบะห์ก็ไม่เคยทำ ภรรยาท่านรอซูลก็ไม่เคยทำ รอซูลจากไปเนี่ยศพท่านรอซูลฝังอยู่ในบ้านของท่านท่านหญิงไอชาเนี่ย นอนอยู่ในบ้านของท่าน อยู่เคียงข้างกุโบร์ท่านรอซูลท่านหญิงไอชาก็ยังไม่เคยทำถ้ามันเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนนะบรรดาซอฮาบะห์ก็จะต้องทำเป็นแบบอย่างเอาไว้ แต่มันมาเกิดในยุคหลังเนี่ยแล้วก็เกิดการเอาอย่างกันทำตามๆกันมาโดยที่ไม่คำนึงถึงถึงถึงคำสอนของศาสนาอัลลอฮ์บอกว่า วะมาอาตากุมุรอซูลุฟะคุซูฮุ สิ่งที่รอซูลนำมาบอกพวกเจ้านั้นจงนำมาปฏิบัตินะวะมานะฮากุมอันฮุฟันตะฮุและสิ่งที่รอซูลห้ามพวกเจ้านั้นจงออกให้ห่างทิ้งซะ รอซูลห้ามเรื่องเรื่องที่เป็นการอุตริในศาสนาทุกเรื่อง นะ วันศุกร์เนี่ยเรามาละหมาดวันศุกร์นะนะเขาแต่บนบัตก็บอกนะอินอาซันฮะดีซิกิตาบัลลอฮ์ถ้อยคำที่ดีที่สุดก็คือกิตาบัลลอฮ์คืออัลกุรอาน นะวะคอยรฮัจญีฮัจญุมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแนวทางที่ดีที่สุดก็คือแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เนี่ยสองอันนี้ทำไมท่านไม่พินิจพิเคราะห์ไม่พิจารณานะวะชะรุลอุมูรมราซาตุฮาและ งานการที่ชั่วที่สุดก็คืองานที่ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในศาสนา นะผลิตขึ้นมาใหม่ในศาสนาโดยที่ไม่มีหลักฐานมาจากอัลลอฮ์และก็รอซูล วะกุลละมุฮดะซะตินบิดอะห์ทุกๆสิ่งที่ ประดิษฐ์ขึ้นมาใหม่ในศาสนาเรียกว่าเป็นการหลงผิดหรือเรียกว่าบิดอะห์นั่นเอง ผมไม่ได้พูดเองนะครับอันจากตัวบทหะดีษนะครับวะกุลบิดาตินฎอลาละทุกๆการหลงผิดนะคืออ่าวะกุลฎอลาตินฟินนาร์ทุกๆการหลงผิดนั้นก็คือจะต้องอยู่ ตกนรก นี่เป็นสิ่งที่ หลักฐานจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยืนยันเอาไว้ชัดเจนนะครับแต่หลายคนก็ไม่ใส่ใจนะครับ ผู้รู้บางท่านก็พยายามพูดเข้าข้างตัวเองนะ จะเอาชนะให้ได้จะทำให้ถูกให้ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรหรอกครับในดุนยาเนี่ยอัลลอฮ์เป็นผู้เป็นผู้ตัดสินมาตัดสินใครไม่ได้โอรังอาวามอย่างเราเราเนี่ยนะ คนที่ศึกษาความรู้เนี่ยเกิดความสงสัยและไอ้ผู้รู้ท่านนี้ก็บอกอันนี้ทำได้อันนี้บอกทำไม่ได้แล้วเราจะทำยังไง เราเคยถามตัวเองไหมครับเราจะทำยังไงเพราะมีทางเดียวพี่น้องเกิดความสงสัยแล้วทีนี้นบีบอกถ้าเกิดความสงสัยนะนะถอยไม้ห่างนะถอยไม้ห่างนะถ้าเราสงสัยเรื่องใดเรื่องแล้วอย่าไปยุ่งเกี่ยวมันอย่าไปทำเอาที่เรามั่นใจที่เราแน่ใจ ถ้าสงสัยแล้วถอยไม้ห่างที่เรามั่นใจที่เราแน่ใจก็คือสิ่งที่นบีทำสิ่งที่มีหลักฐานมาจากอัลลอฮ์สิ่งที่มีหลักฐานมาจากรอซูล ดีที่สุดอันนั้นนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเราทุกคนจะต้องรับผิดชอบตัวเอง ในวันอาคิเราะห์อุลามะทั้งหลายไม่มีมารับผิดชอบแทนเราหรอก นะครับ นะครับแล้วท่านรอซูลถึงบอกไว้ว่า ในวันอาคิเราะห์เนี่ยเขามีคนสามกลุ่มที่ถูกลากคว่ำหน้าแล้วก็โยนลงนรกหนึ่งก็คือ คนที่ คนที่ตะคนที่ บริจาคในทางบริจาคทรัพย์ แต่เขาบริจาคในสภาพที่โอ้อวดต้องการให้คนเรียกเขาว่าเป็นคนใจบุญอัลลอฮ์อยากลงลากโยนลงนรกคนที่เป็นชะฮีดนะตายในสงคราม ศาสนาต้องการให้คนเขาเนี่ย ยกย่องชมเชยว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษไม่ได้มีความอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลากความหน้าโยนลงไปนรกอีกคนหนึ่งหนึ่งนั้นก็คือพวกอุลามะพวกโต๊ะครูพวกผู้รู้ทั้งหลายแหล่ทั้งปวงที่เรียกร้องคนไปสู่สิ่งที่เป็นดอลาละนั่นนะนะต้องการจะให้คนเขายกย่องชมเชยว่าตัวเองเป็นผู้รู้เป็นท่านครูนะเป็นคนอาลิม ท้ายสุดอัลลอฮ์ก็ลากให้มาลากความหน้าแล้วก็โยนลงไปนรกก็เพราะอย่างนี้แหละครับพี่น้องอันนี้เป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องตระหนักให้มากเพราะฉะนั้นโอรังอาวามอย่างเราๆเนี่ยนะครับนะศึกษาพยายามศึกษาให้รู้นะถึงจากอัลกุรอานจากสุนนะที่แท้จริงของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและนำไปปฏิบัติเพราะอัลลอฮ์สั่งเรานะครับว่าใครที่เชื่อรอซูลเท่ากับเขาเชื่ออัลลอฮ์แล้ววะมัยตุรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์อันนี้คืออัลกุรอานนะวะมัยตุรอซูลฟะกอดอะตออัลลอฮ์ใครที่เขาจงรักภักดีต่อรอซูลเชื่อฟังรอซูลเท่ากับเขาเชื่อฟังอัลลอฮ์แล้วนะครับ แล้วก็บอกด้วยนะครับว่าถ้ารักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามนบี กุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมใครที่รักอัลลอฮ์ให้ปฏิบัติตามท่านรอซูลนะ นะแล้วอัลลอฮ์จะอภัยโทษให้ในความผิดบาปต่างๆรอซูลก็บอกอีก มันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีวะมันอะฮับบะนีกานะมะอีฟิลญันนะห์นะใครที่ฟื้นฟูซุนนะห์ของฉันซึ่งมันถูกทิ้งไป ถูกทิ้งไปพันกว่าปีนะรอซูลจากไปพันสี่ร้อยปีซุนนะห์ของรอซูลหดหายไปเพราะอะไรเพราะคนรุ่นหลังยุคหลังเนี่ยยุคเขารับเนี่ยไม่ได้ยึดถือแนวทางตามซุนนะห์ มาในยุคหลังนี่เอง สองสามร้อย ปีมานี่นะ มีการฟื้นฟูซุนนะห์เอามาปฏิบัติกันมันก็เลยกลายเป็นเรื่องแปลกเป็นของแปลกสำหรับคนที่ไม่เคยศึกษาไม่เคยเห็นโต๊ะครูบางท่านก็หยิบยกขึ้นมาว่าพวกนี้เพิ่งเอา แนวนี้ขึ้นมาสองร้อยกว่าปีมาเองใช่ เป็นการฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านรอซูลไงนะครับเนื่องจากถูกทอดทิ้งไปมุสลิมเนี่ยแหละหันหลังให้กับซุนนะห์ของท่านรอซูลวันนี้มันถึงเวลาแล้ว สองถึงสามร้อย ปีที่ผ่านมานี่นะครับมุญัดดิดท่านหนึ่งนะครับท่านเชคมูฮัมหมัดบินอับดุลวะฮับนะ คนที่ไม่เห็นด้วยก็ขนานหน้าว่าเป็นกลุ่มวะฮาบี ก็ว่ากันไปจะกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ก็แล้วแต่จะเรียกชื่อกันไปนะ พยายามที่จะฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านรอซูลทางที่รอซูลบอกไว้มันอาชาบิซุนนะตีฟะกอดฮับนีใครที่เขาฟื้นฟูซุนนะห์ของฉันฟื้นฟูแบบฉบับของฉันนั้นถ้ากับเขารักฉันวะมันฮับบนีกานะมัยฟิลญันนะห์ใครที่รักฉันเขาจะอยู่ร่วมกับฉันในสวงสวรรค์ นี่คือคำมั่นสัญญาคำยืนยันจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นเอง อัลลอฮ์บอกนะครับว่า วะมินันนาซิมายุจาดิลุฟิลลาฮิบิฆอยริอิลมิวะลาฮุดาวะลากิตาบิมมุนีรและในหมู่มนุษย์บางคนมีผู้โต้เถียงในเรื่องของอัลลอฮ์โดยปราศจากความรู้และโดยปราศจากแนวทางที่ถูกต้อง และปราศจากคัมภีร์ที่มีหลักฐานชัดแจ้งนี่อัลลอฮ์บอกไว้มันมีในกลุ่มมนุษย์เนี่ยเรามีนะครับมีคนแบบนี้อยู่แล้วทุกวันนี้เราก็จะเห็นนะครับเห็นโอ้เถียงคอเป็นเอ็นเลยนะเถียงคอเป็นเอ็นพอพูดพอบอกว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นบิดอะห์เนี่ยโอ้เสียงเถียงคอเป็นเอ็นเลย ก็ว่ากันไปนะคือไม่ได้เปิดสมองนะเปิดปากก่อนตรงนี้นะครับ ซานีอัยฟิฮิลิยุดิลละอันซะบีลิลลาฮิเขาจะเอี้ยวตัวเข้าไปอย่างหยิ่งยโสเพื่อให้ผู้คนนั้นหลงจากทางของอัลลอฮ์นะเอี้ยวตัวไปอย่างหยิ่งยโสโอหัง ไม่ยอมรับอัลกุรอานไม่ยอมรับสุนนะห์ของท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะ ทำตามกติกาทำตาม ความเห็นของตัวเองทำตามคนในยุคอดีตโดยที่ไม่ได้คำนึงเลยนะเอาเอาความเห็นของปราชญ์มาก็จริงแต่เป็นปราชญ์ในยุคหลัง ในยุคคอลับ คนเหล่านั้นเราไม่ไปผู้ข่มเขา เราไม่รู้เหตุผลว่าเหตุใดเขาจึงคิดอย่างนั้นเราห้ามความคิดคนไม่ได้แต่เราเนี่ยสามารถจะพินิจพิเคราะห์ได้แล้วก็เลือกได้นะครับอัลลอฮ์บอกว่า ละฮูฟิดดุนยาคิซุวะนุซีกุฮูยามัลกิยามะติอาซาบัลฮารีกอัลลอฮ์บอกสำหรับเขาเนี่ยจะได้รับความอัปยศในโลกนี้คนที่ทำแบบนี้จะได้รับความอัปยศในโลกนี้และเราจะให้เขาลิ้มรสลงการลงโทษที่มีไฟลุกไหม้ในวันกิยามะห์นี่คือการตอบแทนสำหรับคนที่นะที่โต้เถียงเรื่องของเราโดยที่ไม่มีความรู้ ไม่มี แนวทางที่ถูกต้องก็ไม่มีนะแล้วก็ปราศจากคัมภีร์ที่มีหลักฐานชัดแจ้ง หลักฐานชัดแจ้งจากอัลกุรอานก็ไม่เอาจากสุนนะห์ที่ถูกต้องก็ไม่เอานะครับไปเอาความเห็นของ คนที่เป็นผู้มีความรู้ในยุคหลังเอามาเป็นตัวตั้ง นะครับอ้างว่าทำได้ยกตัวอย่างยกความเห็นนี้มาทิ้งคำสั่งของอัลเลาะห์ทิ้งอัลกุรอานทิ้ง คำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านรอซูลบอกมันอะลัยกุมบิซุนนะตีวะซุนนะติลคุลฟาอิรรอชิดีนัลมหดีนะตะมัสสกูบิฮาวะอัดดูอะลัยฮาบินนาวาญิซจำเป็นพวกท่านเหลือเกินที่จะต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของฉันจำเป็นนะครับคำว่าจำเป็นนี่ไม่ต้องขยายความแล้วนะเราจำเป็นคือเราต้องปฏิบัติเลยแหละเลือกไม่ได้นะครับต้องปฏิบัติตามซุนนะห์ของรอซูลแล้วก็บรรดาซอฮาบะห์ต่างๆที่ ได้รับ ทางนำที่เป็นผู้ที่ปราดเปรื่อง แล้วก็ว่าอัดดูอะไรฮาบินนาวาจิดแล้วก็จงยึดมั่นในการปฏิบัติเนี่ยเหมือนท่านขบกัดมันด้วยฟันกรามคือทำจริงๆทำอย่างเหนียวแน่นอย่าได้อ่อนข้อ นะอย่าได้ประนีประนอมเลยนะเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่เป็นคำสั่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลยเราเป็นผู้ปฏิบัติศาสนาเราไม่ใช่เป็นผู้บัญญัติศาสนา ศาสนาอิสลามไม่ใช่ของโต๊ะครูไม่ใช่ของอุลามะไม่ใช่ของผู้รู้ที่จะมาคิดมาตักตกแต่งต่อเติมอย่างนู้นอย่างนี้ได้แต่ศาสนาอิสลามนั้นเป็นของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้รอซูลนั้นมาบอกให้อัลกุรอานนั้นมาเป็นทางนำนั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่เขาจะได้รับในวัน อาคิเราะห์นั่นเองในวันแห่งการตอบแทนนะครับคนที่โต้เถียง เกี่ยวกับเรื่องราวของอัลลอฮ์เรื่องราวของท่านรอซูลโดยที่ปราศจากความรู้ที่ถูกต้องปราศจากแนวทางที่ถูกต้องแล้วก็ปราศจากหลักฐานที่ถูกต้องอันชัดเจนจากอัลกุรอานและก็สุนนะของรอซูลนั่นเองนะครับแล้วเราก็บอกต่อไปนะครับสำหรับคนที่ยืนหยัดคนที่อีหม่านคนที่ยึดมั่นนะครับว่าอินนัลลอฮะยุดขิลุลลซีนะอามานูวะอามิลุศอลิฮัตญันนาตินตัจรีมินตะฮติฮัลอันฮารุอินนัลลอฮะยัฟอะลุมายุรีดอัลลอฮ์บอกว่าแท้จริงอัลลอฮ์ทรงให้บรรดาผู้ที่ศรัทธาที่อีหม่านที่กระทำความดีทั้งหลายนะที่ยืนหยัดในศาสนายืนหยัดตามอัลกุรอานและก็สุนนะห์รอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละครับนะได้เข้าสู่สวรรค์อันหลากหลายซึ่งเบื้องล่างของมันนั้นมีลำน้ำไหลสายไหลผ่านไหลสายไหลผ่านนะอัลลอฮ์บอกแท้จริงอัลลอฮ์นั้นทรงกระทำสิ่งที่พระองค์นั้นทรงประสงค์คือตอบแทนความดีแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์แล้วก็จะลงโทษนะผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นะไม่มีผู้ใดที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับสำหรับบรรดามุมินคนที่ยืนหยัดตามอัลกุรอานตามสุนนะของรอซูลก็จะได้รับสวงสวรรค์นะครับ และคนที่ไม่ ไม่ยืนหยัดในศาสนาคนที่ทำตามอารมณ์ทำตาม เสียงส่วนมากก็จริงแต่เป็นเสียงส่วนมากที่ไม่มีหลักฐานจากอัลกุรอานและก็สุนนะห์ นะครับ ท้ายสุดการงานของเขานั้นก็จะไร้ผลนั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องนะครับขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ขอดุอานะครับให้เรายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องในทางน้ำที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ยืนหยัดในการปฏิบัติตามสุนนะของรอซูลนะครับจนกว่าชีวิตเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปนะครับฝากพี่น้องตรงนี้ครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์